จัดหนักจัดเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหล่าสุดนั้นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ซึ่งเกมนี้ครับก็เป็นการแข่งขันชิงอันดับหนึ่งของตารางโดยก็เป็นน้องๆสาวที่เราครับโคจรมาเจอกับทีมชาติไต้หวันเพราะทางไทยและก็ไต้หวันชนะมาแล้วสองเกมทั้งคู่ซึ่งผลแพ้ชนะของเกมนี้ก็แทบจะไม่มีผลเลยครับเพราะเนื่องจากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนเดิมโดยจะอยู่ร่วมกับญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ที่เข้าไปยืนรอแล้วโดยน้องๆสาวในเราครับก็สามารถเอาชนะอินเดียได้ สามศูนย์ เอาชนะออสเตรเลียได้ สามศูนย์ เกมที่ยากที่สุดของกลุ่มเลยก็เป็นเกมเจอกับไต้หวันนะครับเพราะอย่าลืมว่าไต้หวันเองเขาก็มีดีกรีเป็นเต็งสี่ของเอเชียเช่นเดียวกันกับปี สองพันยี่สิบสาม แล้วปีนี้ก็โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่ารูปเกมการแข่งขันนั้นยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมต้องบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมเกริ่นมาก่อนหน้านี้สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือน้องๆสาวเราสู้ได้เต็มที่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นหน้าเน็ตการตีบอลหัวเสาการตีบอลทับเอกเนี่ยเราโชว์ความโดดเด่นเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ความหนักความแรงครับถือว่าอยู่ในจุดที่ไต้หวันนั้นต้านทานยากจริงๆซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่เซตที่หนึ่งเลยนะครับเซตนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าใครรับชมเกมอยู่ในช่วง ยี่สิบ แต้มแรกนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยน้องๆสาวเราเนี่ยสู้ไต้หวันไม่ได้แน่ๆเพราะสกอร์พอแต้มมันขาดมากมายกันเหลือเกินโดยในช่วงสิบแต้มแรกครับรูปเกมดูเหมือนจะไม่ค่อยขาดกันมากเท่าไหร่เพราะสาวเราเนี่ยรู้สึกว่าจะรับมือได้กับการเล่นหน้าเน็ตนะครับไต้หวันก็เขาจะเน้นบอลเร็วเป็นพิเศษและก็จะเน้นบอลไหลหลังไหลสั้นไหลยาวซึ่งจังหวะแบบนี้ทีแรกเนี่ยเรารับมือไม่ค่อยได้นะครับประกอบกับวิธีการเล่นไต้หวันนั้นเขาหลอกบล็อกเราบ่อยมากซึ่งเราเองก็มีการยืนประจันหน้าเน็ตสามคนเลยตามบล็อกตามประกบอยู่นั่นแหละครับซึ่งในเซตแรกครับไต้หวันนั้นออกนำน้องๆสาวในเราก่อนเนี่ยสิบเก้าต่อเก้าคะแนนฟังไม่ผิดครับสิบเก้าต่อเก้าคะแนนคือห่างกันสิบคะแนนสิบแต้มแต่ด้วยความใจสู้ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ครับก็กลายเป็นว่าเราเริ่มทำได้มากขึ้นเริ่มมีความมั่นใจเริ่มดึงสมาธิในเกมกลับมาผมชอบอย่างหนึ่งคือการเล่นบอลหน้าเน็ตนะครับที่เรากล้าเล่นมากโดยเฉพาะบอลทับ X อย่างที่ผมบอกไปช็อตแบบนี้แหละครับที่ไต้หวันรับมือไม่ค่อยได้ถึงแม้ว่าเราจะตามอยู่สิบแต้มครับแต่ก็ค่อยๆไล่ค่อยๆทำจนเล่นไปเล่นมาครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะไล่ตีตื้นมาเป็น สิบแปดต่อยี่สิบสาม ฟังไม่ผิดครับนำอยู่สิบแต้มเนี่ยเหลืออีกไม่แค่ไม่ถึงห้าแต้มด้วยซ้ำแต่โดยเรื่องของโมเมนตัมครับพอเราดึงกลับมาได้แล้วไต้หวันเขาก็มีจังหวะตั้งตัวจังหวะ timing เกมรุกดีมากกว่าแล้วประกอบกับเซตแรกเนี่ยเราย้ำที่เดิมบ่อยมากเกินไปนะครับย้ำหัวเสาฝั่งซ้ายก็จะย้ำอยู่ สองสาม จังหวะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ไต้หวันนั้นตามบล็อกตามประกบเราได้สุดท้ายเราก็แพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนเซตนี้ผมพอใจมากที่เราไม่แพ้ขาดแล้วหมายความว่าเราสามารถสู้ได้กับอีกเซตต่อไปสองเซตต่อไปซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอเริ่มต้นเซตที่สองมากลายเป็นน้องๆสาวเรามีแรงฮึดมากยิ่งขึ้นและก็เหมือนรู้ทางของไต้หวันมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยเราเริ่มดักจับจังหวะได้ยิ่งเกมรุกเนี่ยยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่นะครับมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพิ่ม การตีทับ X มาและก็การตีหัวเสาที่เราจะไม่ย้ำที่เดิมบ่อยมากเกินไปประกอบกับไต้หวันเขาเหมือนจะเน้นหัวเสาแล้วเราจับทางได้นะครับโมเมนตัมแบบนี้แหละครับถ้าเกิดเราจับทางได้ปั๊บในการแข่งขันระดับเยาวชนแบบนี้สิบหกปีแบบนี้ความมั่นใจหายครับพอตีติดบล็อกหนึ่งครั้งเข้าสองครั้งสามครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าเกมรุกไต้หวันไม่ทำงานเลยครับพอเจอบล็อกใหญ่ของน้องๆสาวเราบล็อกคนเดียวก็ขึ้นบล็อกได้บล็อกสองคนก็อยู่เลยทีเดียวรวมถึงการเล่นกันหน้าเน็ตเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะได้เป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็เลยทำให้ไต้หวันครับพลิกแพลงเกมการเล่นมากขึ้นด้วยการเล่นจังหวะหยอดอาศัยช่วงที่มันคาราคาซังกันและก็ช่วงที่จังหวะเกมเร็วไต้หวันก็ชอบหยอดจังหวะแบบนี้ซึ่งตอนนั้นเราก็พยายามแก้เกมในเซตที่สองนะครับแล้วก็เริ่มจับทางเริ่มแก้ได้มากขึ้นเอาล่ะแก้จังหวะหยอดเนี่ยอาจจะแก้ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ว่าแก้ที่ต้นเหตุเลยครับก็คือบล็อกหน้าเน็ตเลยหลังจากสิบแต้มแรกมาของเซตที่สองครับเราเริ่มบล็อกหน้าเน็ตเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถทำแต้มขึ้นนำไต้หวันได้สำเร็จนะครับสิบห้าต่อสิบสามคะแนนพอได้แต้มขึ้นนำอะไรที่ดีเนี่ยก็ตามมาบอลเร็วขึ้นตีทีไรก็ได้แต้มทุกครั้งไปซึ่งข้อดีของเราเลยกับทีมชุดนี้ครับคือหน้าบล็อกสามคนนั้นรูปร่างดีมากๆนะครับทำให้การยืนบล็อกเนี่ยเรามีประสิทธิภาพเรียกได้ว่าสูงเลยพอเราขึ้นได้สิบห้าแต้มก็ขึ้นแท่นมาเป็นสิบเจ็ดต่อสิบสี่ซึ่งเหลืออย่างเดียวครับก็คือยืนระยะให้ได้เพราะทุกการเล่นเนี่ยเราเริ่ม defense บอลขึ้นมาได้แล้วไต้หวันถึงแม้ว่าเขาจะมีหัวเสาฝั่งซ้ายที่ตีหนักตีแรงก็ตามฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคนที่ตีแรงครับฝั่งขวาจะชอบเล่นจังหวะหยอดเท่าที่ผมมองก็เห็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มีปรับมีแก้เกมทันทีเลยบอลแรกเข้าปั๊บเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับหัวเสาฝั่งซ้ายขวาก็พร้อมที่จะเล่นเกมรุก attack โจมตีได้เลยจนเข้าสู่ช่วงท้ายของเซตที่สองครับน้องๆสาวเราก็ยังสามารถยืนระยะได้เป็นอย่างดีก็คือขึ้นนำยี่สิบสามต่อยี่สิบคะแนนแล้วตั้งแต่ที่เราขึ้นนำมาเนี่ยไต้หวันยังไม่สามารถแซงสาวไทยเราได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นการยืนระยะได้ดีมากและก็มั่นคงสุดๆแล้วสุดท้ายแต้มที่เรารอคอยนะครับเป็นแต้มที่ยี่สิบห้าก็เป็นจังหวะการตีบอลเร็วครับที่เล่นกันไปแค่สองจังหวะเท่านั้นและก็สามารถทุบลงไปแบบสวยงามจนเอาชนะไต้หวันได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองคะแนนพอมองรูปเกมแบบนี้แล้วเราเรียกว่าไม่ได้เป็นรองเลยนะครับในเรื่องของทั้งทักษะความสามารถวิธีการเล่นและสภาพจิตใจสิ่งที่ดูเหมือนไต้หวันจะดีกว่าเรานิดนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของ speed เกมความเร็วมากกว่านะครับเขาเล่นเร็วมากนะครับเคลื่อนไหวดีและคล่องตัวซึ่งพอเข้าสู่เซตที่สามของการแข่งขันครับก็ยังถือว่าเป็นไต้หวันที่ออกสตาร์ทดีกว่าน้องๆสาวในเราทำแต้มขึ้นนำสิบเอ็ดต่อหกคะแนนเลยทีเดียวแล้วจุดเด่นในเกมนี้เหมือนงัดเอาไม้ตายมาเลยครับก็คือจังหวะเสิร์ฟที่ไต้หวันนั้นเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงบวกกับเซตนี้เนี่ยความผิดพลาดของน้องๆสาวเราค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกการเล่น follow จังหวะสองก็ยังดูติดขัดอยู่เหมือนกันเหมือนไต้หวันเนี่ยก็จะรู้เลยครับว่าถ้าเกิดปล่อยให้สาวในเรารับบอลแรกดีปั๊บเนี่ยเกมรุกหัวเสาก็จะพลอยตามดีไปด้วยนะครับก็เลยเสิร์ฟตัดเกมรุกตั้งแต่จังหวะแรกเลยแล้วสิบสามแต้มแรกสิบแต้มแรกเนี่ยเขาสามารถทำได้ในจังหวะแบบนี้เราก็มีโต้มีสวนอยู่ตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เข้ามือเท่าไหร่ก็ตามส่วนในจุดเปลี่ยนหนึ่งของเซตนี้ครับก็คือไต้หวันนั้นหันมาเล่นเกมเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็น follow ตีบอลทูเลยซึ่งเหมือนเขาจะแก้เกมมาเหมือนกันเพราะเซตที่สองนั้นสาวในเราบล็อกอุตลุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอลไหลสั้นไหลยาวบอลหัวเสาเราตามบล็อกจับบล็อกได้หมดซึ่งพอแก้เกมมาแบบนี้แล้วครับทำให้รูปเกมเนี่ยมันเปิดมากยิ่งขึ้นแล้วเขาเหมือนจะเซตหลอกบล็อกได้ดีเลยทำให้ทำแต้มทิ้งห่างเราไปเลยครับสิบเจ็ดต่อสิบคะแนนแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับในเกมรุ่นเยาวชนอายุแบบนี้เนี่ยพอหลุดแล้วจะเอากลับขึ้นมายากมากแต่เราก็ไม่ได้ยอมเลยนะครับยังตีหนักตีชันแลบและตีฝ่าบล็อกอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมคือเซตนี้เนี่ยผมชอบน้องเอ็มมานูเอลโอเจอาก้านะครับเพราะว่าเป็นหัวเสาที่ตีมือซ้ายแล้วรูปร่างดีสุดๆขึ้นแต่ละทีครับโอกาสเป็นแต้มเปอร์เซ็นต์สูงมากขอแค่เซตมาเข้ามือน้องน้องก็ทำลายจังหวะไต้หวันได้ทันทีเลยแต่ปัญหาหลักของเซตที่สามเลยครับก็เป็นจังหวะการรับบอลแรกเนี่ยนะครับพอเจอลูกเสิร์ฟของไต้หวันเข้าไปทำให้ในเกมของเราก็ดูเสียไปทันทีนะครับรวมถึงโมเมนตัมอะไรหลายอย่างจังหวะเสิร์ฟแล้วบอลแรกเรารับหลุดเนี่ยทำให้แก้ไขยากกับจังหวะการเล่นแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าพอใจนะครับก็คือถึงแม้ว่าเราจะโดนนำสิบแต้มสิบเอ็ดแต้มเนี่ยกลายเป็นว่าเข้ามาถึงช่วงท้ายเซตครับน้องๆสาวเราก็ยังใจสู้เหมือนเดิมสุดท้ายครับเซตที่สามนี้เราก็แพ้ไป สิบแปดต่อยี่สิบห้า ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับตามอยู่เกือบสิบแต้มแต่ว่าเราไล่มาจนถึงขั้นได้สิบแปดแต้มแล้วบวกแล้วยังมีรูปแบบการเล่นที่ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเราโดนแต้มทิ้งห่างไปเยอะเลยตามไม่ทันก็เลยส่งผลให้ไต้หวันครับขึ้นนำเราสองต่อหนึ่งเซตซึ่งพอมาต่อกับเซตที่สามนั้นเรียกว่าเราเปิดมาดีเลยครับไต้หวันนำ สามศูนย์ สาวเราตีเสมอสามต่อสามแล้วก็มาขึ้นนำห้าต่อสามด้วยรูปแบบการเล่นความใจสู้ที่เป็นเหมือนคีย์การเล่นของทีมน้องๆชุดนี้เลยครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆและก็ไม่มีใจถอนเลยอาจจะโดนการปลุกใจจากทีมงานสตาฟและตำนานเจ็ดเซียนจังหวะแบบนี้เราควรจะยืนตรงไหนเราควรจะรับยังไงเหมือนเป็นการปรับทีมลองทีมอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าลองทีมจนกล้องสั่นครับกล้องสั่นเนี่ยเป็นกล้องถ่ายทอดสดนะครับจังหวะสาวเราได้แต้มสั่นมึงกับดีใจยังไงอย่างนั้นเลยเพราะเล่นไปเล่นมาครับใจถึงใจสู้พลิกแต้มขึ้นนำในช่วงท้ายของเซตได้สำเร็จยี่สิบต่อสิบแปดเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้นะครับในเกมนี้พิษสงสาวได้เราเหลือร้ายจริงๆพอปรับจังหวะพอจูนจังหวะกันได้ก็เริ่มโชว์เริ่มแสดงออกมาให้เห็นนะครับว่าเกมรุกเราเด็ดขาดเกม defense พอไต้หวันลูกเสิร์ฟเขามาแบบนี้เนี่ยเราก็ปรับจังหวะรับได้แต่ว่าสุดท้ายครับถือว่า น่าเสียดายนะที่มาโดนไต้หวันพลิกแซงจนได้ในช่วงท้ายของเซตที่สี่ ก็กลายเป็นไต้หวันที่เอาชนะเราไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนนะครับเกมนี้ถามว่าเราเสียใจไหมที่เราแพ้ก็ไม่เสียใจนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้รูปแบบการเล่นแบบนี้แล้วสู้ได้แบบนี้โอกาสที่จะไปต่อเป็นเต็งสี่เอเชียกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนั้นโอกาสสูงเลยนะครับอย่าลืมว่าในรอบที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เราแพ้ไต้หวันแบบขาดยับเยินเลยครับไม่ว่าจะเป็นเก้าต่อยี่สิบห้า บ้าง สิบแปดต่อยี่สิบห้า บ้างทำให้น้องๆสาวไทยเราครับจบอันดับที่สองของตารางในรอบจำแนกประเภทนะครับเราจะไปอยู่ร่วมสายกับญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ไต้หวันและก็สาวไทยเราซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบคัดตัดเชือกกันเลยว่าจะได้เข้ารอบสี่ทีมหรือเปล่าหลักๆก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นกับไต้หวันนี่นะครับน่ากลัวมากยังไงรอชมรอติดตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย